ขอน้อมบูชา เอ่ยท่านแม่ตะเคียนทอง งามเรื
เป็นธรรมดาฮะมาวัดผู้น้อยเนี่ยที่จะมารับเรือเนี่ย ก็จะต้องเอาความรู้ถูกก็จะถูกนี้กลับออกไป เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธเนี่ย ศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอยู่แล้วครับ ไม่ว่าวัดวาอารามที่ไหนมีของดียังไงเราก็ไปเสาะแสวงหากันไปเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะจะไปเสาะแสวงหาสิ่งที่เป็นมงคลเนี่ย เพราะคำว่าสิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยไปอยู่กับใครก็เป็นมงคลกับคนนั้นนะฮะ ไปอยู่ในบ้านเรือนไหนบ้านเรือนนั้นก็เป็นสิริมงคลเพราะคำว่าสิรินี่เป็นที่มาของทรัพย์นะฮะ แล้วอยู่กับสามีก็เป็นสิริมงคลกับสามี อยู่กับภรรยาก็เป็นสิริมงคลกับภรรยาอยู่กับลูกก็เป็นสิริมงคลกับลูก เนี่ย เขาจึงเสาะแสวงหากันอย่างเช่นวันนี้ฮะที่โยมมาวัดพุน้อยเนี่ย ก็เพราะความศรัทธานั่นเอง ศรัทธานี่แปลว่าความเชื่อ ความเชื่อก็คือความศรัทธา ถ้าศรัทธาแล้วเชื่อแล้วที่ไหนก็ไปกันทั้งหมดฮะ เนี่ยอย่างวันนี้ก็มาจากความศรัทธาเป็นเหตุ แต่ว่า ความศรัทธานั้นต้องมีขอบเขตครับ ถ้าเราศรัทธามากเกินไปนะมันขาดปัญญา พระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญ คนที่ศรัทธามากไป จนขาดปัญญาลุ่มหลงงมงาย พระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญ พระพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้ว่า คนเราเกิดเป็นชาวพุทธเนี่ยต้องมีศรัทธาและปัญญาควบคู่กันไปเห็นไหมฮะ มีศรัทธาแล้วยังต้องมีปัญญาขบคิดไปด้วยควบคู่กันไป อันนั้นจึงจะเกิดความเจริญ แต่ถ้าเกิดมีศรัทธาอย่างเดียวปัญญาไม่เกิดเนี่ยบางทีก็ทำบุญจนหมดตัวเลย ลุ่งหลมลุ่งลุ่งหลมลุ่งหลงงมงายนะฮะ แต่บางคนมีปัญญามากมาดูถูกศรัทธาอีก ถือว่าฉันมีปัญญามาก มาดูถูกศรัทธามันก็เหลื่อมล้ำต่ำสูงกันระหว่างศรัทธากับปัญญาไม่มีความพอดีฮะ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์วัดพุน้อยลูกศิษย์หลวงปู่แบนเนี่ย ที่นั่งอยู่ในตู้นะฮะ จะรับเรือออกไปเนี่ย เรามาปรับศรัทธากับปัญญาให้เท่ากันดีกว่าวันนี้ ให้ควบคู่กันไป เราเอาไปแล้วก็จะเกิดความเจริญถ้าสมมุติว่า อาตมาเนี่ย เรือมาโยมมารับเรือเนี่ยหนึ่งพันห้าพันถึงหนึ่งหมื่นเนี่ยอาตมาก็เจิมเรือ แล้วก็เอาสตังค์ไว้ห้าพันบาทแล้วก็เอาเรือให้โยมไปเนี่ย เชื่อว่าโยมคิดว่าจะมาหวังเพื่อให้พ้นทุกข์เนี่ยมันกลับไม่ใช่ มันกลับเป็นทุกข์เลยเพราะว่าเอ๊ะฉันจะเอาเรือไปทำอะไรเนี่ย แล้วเรือนี่มีเหตุผลเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมานำความรู้ถูกเข้าใจถูกเนี่ยไปประดับไว้ในสติปัญญาของเรา นะฮะ ขอฝากไว้ด้วย และสำหรับโยมที่มาด้วยกันระหว่างสามีภรรยาเนี่ยควรจะมานั่งฟังร่วมกันเพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งเนี่ยภรรยาไม่สามารถที่จะรับเรือได้แต่สามีกลับรับได้ แล้วบางครั้งสามีรับไม่ได้ภรรยากลับรับได้ ขึ้นอยู่ว่าบุญของเรานั้นเท่ากันไหม เพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาบุญไม่เท่ากันบางครั้งบุญของสามีมากฝ่าได้อุปถัมภ์เขาก็ไปกับสามี บุญของภรรยามากฝ่าเขาก็ไปกับภรรยาเห็นไหมฮะ เพราะว่าคนที่บุญเท่ากันพุทธเจ้าตรัสไปเลยว่า ต้องคนที่เป็นคู่แฝดเท่านั้น เกิดวันเดือนเดียวปีเดียวหน้าตาเหมือนกันเกิดในท้องเดียวกัน บุญในอดีตชาติเนี่ยเขาทำเท่ากับมันทุกกระเบียดนิ้วเลยจึงเกิดมาหน้าตาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกเราที่มานั่งอยู่เนี่ยอาตมาดูไปแล้วเนี่ยบุญไม่เท่ากันแม้แต่คนเดียว เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นระหว่างสามีภรรยาต้องนั่งฟังร่วมกัน ถ้าภรรยารับไม่ได้ก็เอาออกไปให้สามีเนี่ยเข้ามารับแทน ถ้าสามีรับไม่ได้ก็เอาออกไปให้ภรรยามารับแทน ก็เกิดปัญหาอีกว่าแล้วฉันมาคนเดียวทำยังไง คุณก็รีบกลับไปแต่งงานแล้วมาใหม่ นะฮะ คุณก็จะได้มารับเรือไปผลัดกันไงฮะ อันนี้เราแนะนำในสิ่งง่ายๆให้ก่อนเลยครับไม่ยากครับ อ่ะเรามาตั้งใจฟังเรื่องเรือนะครับ วันนี้ขออนุโมทนาบุญกับโยมที่ตั้งใจฟังเรื่องเรือให้รู้ถูกเข้าใจถูกมากที่สุดจะกลับไปรวยมากที่สุดฮะเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด แล้วคนที่ไม่ได้ตั้งใจฟัง แบบไม่รู้เรื่องเลยก็ขอให้กลับไปรวยแบบไม่รู้เรื่องกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามารู้จักชื่อเรือก่อนนะฮะ เรือลำนี้เขาเรียกว่าเรือแม่ตะเคียนทองนะคุณจำนะฮะทุกคนนะ ไม่มีคำว่าเจ้าแม่คุณไปเห็นที่ไหนเขาเรียกว่าเรือแม่ตะเคียนทอง สาเหตุที่เรียกแม่ตะเคียนทองเพราะว่าที่วัดผู้น้อยเนี่ย มีต้นตะเคียนทองอยู่ ตามคำโบราณเขาบอกเลยว่าต้นไม้เราปลูกขึ้นมาห้าปี จะมีเทวดามาปกปักรักษาหรือว่ามาอิงอาศัยอยู่ทุกต้นไป แล้วเทวดาเนี่ยไปอยู่ต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยเขาเรียกชื่อตามนั้นเลย สมมุติเทวดาไปอาศัยอยู่ต้นตะเคียนทองเขาเรียกแม่ตะเคียนทอง ถ้าอยู่ต้นไทรเขาเรียกแม่ไทรทองแม่โพทองแม่สะเดาทองมะค่าทองหรือว่าต้นสักทองอย่างที่เขาเรียกกันนะ แต่โยมโยมยงจำไหมนะว่า เขาถือนักถือหนาในโบราณเนี่ยว่าเทวดาองค์ใดก็แล้วแต่ฮะ ถ้าได้อยู่ต้นตะเคียนทองเนี่ย ถือว่าเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์และมีอภิญญามากที่สุดเลย คุณจะสังเกตเห็นไหมว่าบางครั้งเนี่ยเราได้ยินข่าวฮะเขาขุดพบไม้ตะเคียนทองที่โน่นที่นั่นเนี่ย ถึงก็ลงหนังสือพิมพ์ออกทีวี แล้วยังมีข่าวลืออีกว่ามีคนไปกราบไหว้มากมายนักหนาไปมีโชคมีลาภกันเยอะแยะหมด ผิดกับต้นไม้อย่างอื่นไม่มีคนไปกราบไหว้เนี่ยเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะว่าฤทธิ์ของเทวดาที่อยู่ที่ต้นตะเคียนทองเนี่ยทำให้พวกเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยอดรนทนไม่ไหวฮะ จึงต้องไปกราบไหว้ ต้นตะเคียนทอง ก็ลองคิดให้ดีที่ว่าพวกเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ย มันมีปัญญาแค่ไหนล่ะทิฏฐิมานะเราเนี่ยมันแรงแค่ไหนล่ะ มันไม่ใช่ยอมกันง่ายๆนะฮะ บางทีเราไปเจอกันในหมู่มนุษย์ ไปเจอกันในหมู่พี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยยังไม่ยกมือไหว้กันเลยเพราะมันยิ่งในศักดิ์ศรีที่มีอยู่ในตน เห็นไหมยิ่งในศักดิ์ศรีที่มีอยู่ในตน เองไม่ไหว้ข้าข้าก็ไม่ไหว้เองเองไม่ไหว้ข้าข้าก็ไม่ไหว้เอง ทนงเย่อหยิ่งศักดิ์ศรีในตัวตนเรา แต่คุณเชื่อไหมฮะ พอมาเห็นขอนไม้ขอนตะเคียนทองเท่านั้นแหละ ไม่ต้องมีใครไปแนะนำนะฮะอ่อนน้อมถ่อมตนเลยฮะ ไปคว้าธูปมาจุด แล้วคุกเข่าลงไปกราบไหว้ขอนไม้อย่างสวยงามเลยนะ บางทีอาตมาเป็นพระเดินผ่านมายังไม่ไหว้เลย ไปกราบขอนไม้เลย คุณลองคิดดูว่าเทวดามีฤทธิ์ไหม เหตุที่เราไหว้ ต้นไม้เพราะอะไรเพราะเทวดานั้นเขามีฤทธิ์ไปน้อมจิตน้อมใจให้เราเนี่ย อ่อนน้อมถ่อมตนไปเลยเห็นไหมฮะต้องไปไหว้ต้นตะเคียนทองเห็นไหมนะ ก็ลองคิดที่เราเป็นมนุษย์นะทิฏฐิมานะมันแรงแค่ไหนยังต้องยอมจำนนไปไหว้ขอนไม้นะฮะ อ้าวและเทวดาชั้นนี้นะฮะ จะแนะนำให้โยมได้รู้จักกันเทวดาชั้นนี้เขาเป็นเทวดาชั้นเดียวกับศาลพระภูมิเนี่ย ถ้าศาลพระภูมิเนี่ยเขาจะเรียกว่าภูมิมะเทวดา คุณรู้จักศาลพระภูมิกันไหมฮะ ศาลพระภูมินะรู้จักนะฮะ ถ้าศาลพระภูมิเนี่ยเขาจะเรียกว่าภูมิมะเทวดา อันนั้นเป็นเทวดาที่เฝ้าที่ดิน โบราณเขาถือนักถือหนาว่าภูมิมะเทวดาเนี่ยหรือว่าเขาถือว่าเป็นเทวดาที่เฝ้าที่ดิน เอาเห็นไหมว่า ถ้าเรามีที่ดินสักหนึ่งแปลงเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครับ ส่วนมากก็ฝนฝายจะปลูกบ้านปลูกอาคารปลูกร้านค้าปลูกออฟฟิศหรือว่าปลูกโรงงานเนี่ย แต่ก่อนที่จะปลูกกันน่ะคุณจะสังเกตเห็นไหมว่าเขาจะต้องไปซื้อศาลพระภูมิมาก่อน แล้วเอามาตั้งไว้ในที่ดินผืนนั้น หลังจากนั้นก็ ไปหาคนที่มีความรู้ถูกเข้าใจถูกเกี่ยวกับเรื่องศาลพระภูมิเนี่ย เอามาเชิญเทวดาที่อยู่ที่ที่ดินเนี่ยขึ้นไปอยู่บนศาลพระภูมิซะ หลังจากเชิญเทวดาขึ้นไปอยู่บนศาลพระภูมิแล้วเนี่ย คนที่อยู่บนแผ่นดินผืนนั้นน่ะ เขาก็จะถือว่า เราจะทำมาหากินบนแผ่นดินผืนนี้มันไม่เกิดอาเพศเหตุภัยแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ไปเหยียบย่ำทับถมเทวดาที่อยู่บนพื้นดินนั่นแหละไง เพราะว่าเราได้จัดสรรที่อยู่ให้แล้วคือการตั้งศาลพระภูมินั่นเอง ศาลพระภูมินั้นก็เลยเปรียบเหมือนบ้านเหมือนปราสาทเหมือนวิมานให้เทวดาที่เฝ้าที่ดินนั่นแหละขึ้นไปอยู่บนนั้น พอเทวดาขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วน่ะ หลังจากที่ตั้งศาลเสร็จแล้วเนี่ยเชื่อว่าโยมหลายๆคนที่นั่งอยู่ในที่นี้นะฮะ คงเคยนะฮะ ถือเครื่องเส้นสังเวยเช่นข้าวสุกขนมสดข้าวผ้าปลายำแล้วแต่เราจะจัดสรรปันแต่งขึ้นสิ่งที่ดีๆที่มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ยเอาไปกราบไหว้ศาลพระภูมิ ถามว่าโยมเคยไปกราบไหว้ศาลพระภูมิไหมที่อยู่ในนี้มีไหมฮะ เห็นไหมว่าโยมไปกราบไหว้ศาลพระภูมิกันถามว่าไปกราบไหว้ทำไม ตอบได้แทนได้เลยว่า สิ่งที่อยู่ในใจเรานั้นก็คงจะปรารถนาในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จมีลูกมีเต้าขอให้เป็นคนดีขอให้ได้ปัญญาบารมี มาอุดหนุนค้ำจุน และด้วยอำนาจของทวยเทพเทวดาทั้งหลาย จงมาอภิบาลคุ้มครองป้องกันภัยสามีภรรยาจะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยอย่าให้มีพยันตราย ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จสารพัดที่เราจะขอนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย สรุปแล้วศาลพระภูมิก็คือที่อยู่ของภูมิเทวดานั่นเอง เปรียบเหมือนบ้านเหมือนปราสาทเหมือนวิมานให้เทวดาได้อาศัยอยู่ แล้ววันนี้ ที่โยมมานั่งอยู่เนี่ย มาวัดผู้น้อยเนี่ยได้นำเรือลำนี้เข้ามาหาอาตมาเนี่ย ก็เพื่อจะมาเชิญเทวดา ที่อยู่ที่ต้นตะเคียนทองเนี่ยไปอยู่กับเรา โดยมีเรือลำนี้ เปรียบเหมือนบ้าน เหมือนปราสาทเหมือนวิมานเหมือนนาวาสวรรค์ ให้เทวดาได้อาศัยอยู่นั่นเอง อ้าวแล้วทีนี้เราเข้าใจแล้วมั้ยว่าที่เรามาวัดผู้น้อยเนี่ยเราจะมาเชิญเทวดานี้ไปอยู่กับเรา แต่เขาเรียกว่าลุกขะเทวดา เพราะภาษาบาลีเนี่ยเรียกต้นไม้ว่าลุกขะ เรียกต้นไม้ว่าลุกขะ เทวดาก็คือเทวดาเนี่ยพอเทวดาไปอาศัยอยู่กับต้นไม้เขาเรียกว่าลุกขะเทวดาเลย ก็เหมือนกับเราซึ่งเป็นเป็นโยมเป็นมนุษย์เลยเนี่ยเป็นคนเนี่ย ก็เป็นคนเหมือนกันทั้งนั้นแต่ทำไมเรียกไม่เหมือนกัน คุณไปสิงสถิตอยู่จังหวัดสิงห์บุรีเขาเรียกคนสิงห์บุรีเลย ถ้าคุณไปมีสมโนครัวอยู่จันทร์เขาเรียกคนจันทร์เห็นไหมฮะเหมือนกันนี่เปรียบเทียบให้คุณฟังง่ายๆนะฮะ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาวัดผู้น้อยเนี่ยเราก็จะมาเชิญเทวดาที่อยู่ที่ต้นตะเคียนทองนี้ไปอยู่กับเรา โดยมีเรือลำนี้นะฮะเป็นที่พักพิงอิงอาศัยของเทวดา เขาจึงเรียกเรือลำนี้ว่าเรือแม่ตะเคียนทอง ทีนี้ถ้าเราถามต่อไปว่า ทำไมเราถึงต้องมาเชิญเทวดาไปอยู่กับเรา ก็เพราะเขาถือนักถือหนาว่าเทวดานั้นมีฤทธิ์มีอภิญญา ที่เรามาวันนี้เราทุกคนนี่ส่วนมากก็กราบไหว้เทวดากันทั้งนั้นนะฮะ และโดยเฉพาะเทวดาประจำบ้านประจำกายประจำใจ ประจำตระกูลของเราคือใคร คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเรานั่นเองนั่นแหละคือเทวดาที่เราได้กราบไหว้อยู่ เห็นไหมฮะ เป็นเทวดาที่เราได้กราบไหว้อยู่ เวลาเราไป ทำบุญเนี่ยตามวัดวาอารามเนี่ย ถวายสังฆทานก็ดีทำบุญก็ดีหลวงพ่อหลวงพี่ท่านก็จะบอกว่าเอาโยม เตรียมตัวตรวจน้ำอุทิศบุญไปให้ญาติพี่น้องเราผู้ล่วงลับไปแล้วก็ดียังอยู่ก็ดีนะ ให้ได้รับพรนะฮะ เนี่ย ให้เทวดาได้รับพรพอเทวดารับพรแล้วเนี่ย เขาก็จะมีฤทธิ์มีอภิญญา แซ่ซ้องอนุอนุโมทนาบุญให้กับเรานะฮะ เราจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จครับ เอาทีนี้เรารู้แล้วว่า เรามาวันนี้เราจะมาเชิญเทวดาเพราะว่าเทวดาเนี่ยเขามีฤทธิ์มีอภิญญา นะ แล้วเราก็กราบไหว้เทวดาทั้งนั้นนางฝักกุมารทองพวกนี้นะเห็นไหมเขาก็ถือว่าเป็นอยู่ในโลกของเทวดาอยู่ในภูมิของโอปปาติกะทั้งนั้น เห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าเราถามต่อไปอีกว่า แล้วเทวดามาจากไหน เรากลับไปจากวัดผู้น้อยเราต้องรู้ให้หมด ถ้าถามว่าเทวดามาจากไหน เราก็ตอบเขาได้ว่าเทวดาก็ไปจากมนุษย์นี่แหละ เพราะว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับลงไป คือการเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองครับ การเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับลงไปวันนี้ที่พวกเรามานั่งเนี่ย ทุกคนผ่านการเกิดมาแล้ว แล้วก็กำลังตั้งอยู่ฮะ เราเจอกันมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทุกข์สุข อิ่มหิวร้อนเย็นอ่อนแข็ง มากมายนักหนาอุปสรรคชีวิตที่เราได้เจอและสุขในชีวิตที่เราได้เจอ ที่มานั่งกันอยู่เนี่ยทุกคนฉันอาตมาคิดว่าเจอกันครบครันแล้วนะฮะ ทุกคนขาดอย่างเดียวเสมอกันหมดเลย ขาดอะไรรู้ไหมฮะ ตาย ถ้าตายเมื่อไหร่ครบหมดเลยฮะเนี่ย ตอนนี้เราเจอหมดฮะทุกข์สุขหนาวเย็นอ่อนแข็ง เห็นไหมฮะ เจอหมด ทุกอารมณ์หลายอารมณ์ ที่เราได้เจอ ยังไม่เจออย่างเดียวคือตายพวกเราเนี่ย อาตมาก็มานั่งพิจารณานะเออเรานี่มันยังไม่เจออย่างเดียวคือตายเท่านั้นเองนะถ้าตายแล้วครบเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ สรุปแล้วมนุษย์เราเนี่ยมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับลงไป วันนี้พวกเราที่มานั่งอยู่เนี่ย มันผ่านการเกิดมาแล้วฮะ แล้วก็กำลังตั้งอยู่ยังไม่ได้ดับลงไป แต่ขณะที่พวกเราตั้งอยู่นี่คุณเชื่อไหมว่า มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยไม่มีใครเลยที่จะตั้งเฉยอยู่แม้แต่คนเดียว มันเฉยไม่ได้ฮะ เพราะเราต้องเสาะแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง เอาไว้หล่อเลี้ยงบำรุงบำเรอบุตรภรรยาสามีพ่อแม่พี่น้องเลยนะ ให้อิ่มหนำสำราญโดยการจับจ่ายใช้สอยทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์นะฮะ มันจึงเฉยอยู่ไม่ได้ ต้องดิ้นรนฝนฝ่ายฮะ ก็ลองคิดสิเมื่อวานนี้เราตั้งอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านเรา แต่วันนี้เรามาตั้งอยู่วัดพุน้อยแล้ว แล้วพรุ่งนี้ปรืนนี้เรายังไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะไปตั้งอยู่ที่ไหนเลย เห็นไหม นี่แหละคือการตั้งอยู่ของมนุษย์อย่างพวกเรา บางคนตั้งอยู่ด้วยปัญญาฮะก็ไวฮะ ที่ดินบ้านรถโคตึกมีหมดเลยพร้อม แต่บางคนตั้งอยู่ด้วยปัญญาที่น้อยเหลือเกินนะไปแต่ในทางผิดๆเนี่ย ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล่มสลายไม่ค่อยได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับบางครั้งชีวิตตายไปยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเท้งเต้งไปเหมือนเรือที่อับปางไปในกลางทะเลนั่นเอง เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ว่าชีวิตของเราในระหว่างที่ตั้งอยู่นะฮะ ขอให้ตั้งอยู่ด้วยปัญญา เห็นไหมฮะ อ้าวล่ะเมื่อตั้งอยู่แล้วครบสมบูรณ์แล้ว สุดท้ายมันก็ต้องตายลงกันไปทั้งหมดแหละไม่มีใครที่จะอยู่ได้เลยแม้แต่ชีวิตเดียว เพราะพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือการได้เกิดมามีเป็นสิ่งที่มีชีวิตใดๆในโลกเราเนี่ย เกิดหนึ่งก็ตายหนึ่งเกิดร้อยตายร้อยเกิดพันตายพันเกิดหมื่นตายหมื่น ทุกชีวิตต้องตายหมด ทีนี้พอตายแล้วเนี่ยถามว่าไปไหนพวกเราเนี่ย บางคนก็ยังตอบไม่ได้นะบางคนศึกษาธรรมะมาก็ทราบ มนุษย์อย่างพวกเราจะถามว่าตายแล้วไปไหน ถ้าตายแล้วก็ไปเกิดทันทีคุณโยมเคยทราบไหมฮะว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์ถ้าตายปุ๊บแล้วไปเกิดทันทีเนี่ยรู้ไหมฮะทราบไหม เคยทราบไหมฮะเอาวันนี้เราจะได้ทราบว่าเพราะมันอยู่ในสังสารวัฏโยมนะฮะ สังสารวัฏเนี่ยแปลว่าเวียนว่ายตายเกิดตลอดเวลา มนุษย์เนี่ยตายเกิดตายเกิดตายเกิดมาใช้กรรมกันอยู่งั้นนะฮะ และทีนี้ พอมนุษย์ตายเกิดเนี่ย ก็จึงเป็นที่มาของว่ามนุษย์เราเนี่ยพอตายปุ๊บเกิดทันทีปล่อยเขาเถอะฮะปล่อยเขานะปล่อยเขา เราฟังเรื่องราวที่เราจะควรจะฟังนะอันนั้นปล่อยเขานะ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่ามนุษย์เราเนี่ย ตายปุ๊บเกิดทันทีแล้วเพราะมันอยู่ในสังสารวัฏ อ่ะ ทีนี้มาดูว่ามนุษย์เนี่ยพอตายปุ๊บเนี่ยเกิดทันทีเนี่ยเกิดอย่างไร ในพระไตรปิฎกเนี่ยบันทึกไว้เลยนะว่าการเกิดของมนุษย์เนี่ยแทบกับพริบตาไม่ทัน สมมุติเราไปเฝ้าคนเจ็บอยู่เนี่ยฮะเขาขาดใจปุ๊บเนี่ย บางทีเรายังไม่ทันกับพริบตาเลยเขาเกิดแล้ว เห็นไหมฮะ ทุกคนนะทุกชีวิต ไม่มีใครไม่เกิด พอตายปุ๊บเนี่ยเกิดทันทีเลยพุทธเจ้าตรัสว่า ตายวันนี้เกิดวันนี้ตายเดี๋ยวนี้เกิดเดี๋ยวนี้เลยนี่ถ้าใครไม่เชื่อลองตายดูก็ได้นะฮะ แล้วเราก็จะได้เห็นว่าเกิดทันทีเลยนะแต่อาตมานี่เชื่อครับ ก็นั่นแหละมันไปเกิดตกนรกไงเป็นเปรตไงมันก็เกิดแล้วไง ฟังไปเรื่อยๆนะฮะคุณจะรู้นะฮะเนี่ย ก็พอตายปุ๊บแล้วเกิดทันทีเลย นะฮะนี่ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองตายดูนะครับ แต่อาตมานี่เชื่อ เชื่อพระพุทธเจ้าเลยไม่ลองฮะ แต่ถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็คงลองไปแล้วนะฮะเพราะหุ่นมันก็รั้นพอสมควรเหมือนกัน แต่บังเอิญเชื่อพระพุทธเจ้าเลยอยู่ไปก่อน ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองดูนะฮะ มนุษย์เราเนี่ยตายแล้วเกิดทันทีเลยแล้วไปเกิดได้สี่อย่างเนี่ยที่คุณจะที่คุณพูดเดี๋ยวคุณจะไปถึงแล้ว แล้วไปเกิดได้สี่อย่างชีวิตเดียวเนี่ยไปเกิดได้สี่อย่าง แต่ว่าไม่ใช่ไปทีเดียวสี่อย่างนะทางใดทางหนึ่งในสี่อย่างที่เราจะต้องไป มีสี่ทางให้เดินเนี่ย อ้าว สมมุติเราตายปุ๊บศพเราถูกทิ้งไว้นะเกิดอย่างที่หนึ่งเลย อ้าวอาตมาจะรวบรัดให้ไวๆสมมุติมีมนุษย์อยู่สี่หมื่นคน พอตายปุ๊บไอ้หมื่นคนแรกเนี่ย นะไปเกิดได้สี่อย่างพอตายปุ๊บเอาหมื่นคนแรกก่อนเลยไอ้กลุ่มเนี้ยเกิดด้วยชลาพุชชะเลย เกิดอย่างที่หนึ่งพระเจ้าว่าเกิดด้วยชลาพุชชะเกิดอย่างที่สองเกิดด้วยอัณฑชะเกิดอย่างที่สามเกิดด้วยสังเสทชะเกิดอย่างที่สี่เกิดในภูมิของโอปปาติกะเรามาดูไอ้กลุ่มหนึ่งหมื่นคนแรกก่อน ที่ตายไปเนี่ย เกิดด้วยชลาพุชะเนี่ยคือเกิดในมดลูกไง เอาหมื่นคนลูกหมื่นคนตายปุ๊บไอ้พวกนี้ต้องไปเข้าในมดลูกทั้งหมดเลย หรือเกิดในครรภ์คือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็แล้วมันมีขี้มดลูกอ่ะ มีตั้งแต่มนุษย์ช้างม้าวัวควายหมาแมวใช่ไหมสัตว์ที่มีมดลูกอ่ะ ที่เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดเนี่ยหมื่นคนเนี่ยต้องไปเกิดอย่างที่หนึ่งเลยที่พระเจ้าบอกว่ามีบุญมากสัตว์ที่เกิดในภูมิเนี้ย และที่มีบุญที่สุดคือมนุษย์เรานั่นเองที่ได้เกิดในมดลูกมนุษย์นั่นเองเห็นไหมฮะ และเราก็ลองมาคิดที่ว่าเราถ้าไปอยู่ในไอ้หมื่นคนและเราเนี่ยจะได้ไปเกิดในมดลูกมนุษย์ไหม ถ้าเราไม่ได้กลับมาในเกิดในมดลูกมนุษย์ไปเกิดเป็นวัวเป็นควายเป็นช้างเป็นม้าเห็นไหม ไปเรื่อยไปเลย ผู้เจ้าจึงสรรเสริญว่าสัตว์ที่เกิดในภูมินี้แหละถือว่ามีบุญที่สุดเกิดในมดลูกเนี่ยแต่ยกย่องมนุษย์นั่นแหละมีบุญที่สุดกว่าเขาเลย เห็นไหมเรานี่เขาก็เรียกว่าสัตว์มนุษย์ไหม พอไอ้พวกหมาช้างม้าวัวควายหมาแมวเขาเรียกสัตว์เดรัจฉานไหม นั่น เห็นไหม เพราะฉะนั้นเรามันก็ยังหนีคำว่าสัตว์ไม่พ้นอยู่นั่นแหละฮะก็ยังเป็นสัตว์แต่เป็นสัตว์ประเสริฐเป็นสัตว์มนุษย์ไงเพราะฉะนั้นใครมาด่าเราไอ้สัตว์อีสัตว์อย่าไปโกรธเขาไม่ได้ เรามันก็ยังเป็นสัตว์อยู่นั่นแหละ หนีไม่พ้นแต่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐขึ้นมาเพราะฉะนั้นย้อนไปเลยว่าใช่ฉันก็สัตว์แต่เธออาจจะสัตว์มากกว่าฉันก็ได้เพราะเธอจัดสรรคำพูดมาเป็น เห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ยเกิดอย่างที่หนึ่งเห็นไหม อ้าวทีนี้สมมติไอ้หมื่นคนแรกเกิดไปแล้วไม่รู้จะไปเข้ามดลูกอะไรนะแล้วแต่บุญกรรมนะแต่ถ้ามีบุญได้ไปเกิดมดลูกมนุษย์เลย แล้วพระเจ้าก็ตรัสไว้อีกว่า เรารู้แล้วว่าเราเกิดในมดลูกมนุษย์เนี่ย มีบุญนะ ได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็อย่าหลงละเลงเพราะว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากที่สุดเลย จำไว้นะพระเจ้าท่านตรัสไว้สองใน อ้าวทีนี้สมมติว่าเกิดอย่างที่หนึ่งเนี่ยเกิดไม่ได้อีกหมื่นคน ที่ต้องไปใช้กรรมคนละอย่างนะ ไอ้หมื่นที่สองเนี่ยต้องไปเกิดด้วยอันดชะเท่านั้นฮะ คือไปเกิดอันดชะภาษาบาลีเนี่ยต้องไปเกิดในฟองไข่อยู่ เข้าฟองไข่อย่างเดียวเลยหมื่นคนพอตายปุ๊บจิต ศพถูกทิ้งไว้จิตวิญญาณก็ไปเข้าฟองไข่นั่นเองบุญเขามีแค่นั้นไง